สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Travel Family เยอะใช่ไหม อ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บมังคุดนะคะในสวนของหวานเองนะทุกคน ซึ่งมันมีประมาณหลายต้นมากเลย แล้ววันนี้นะคะหวานก็เก็บมังคุดแล้วก็จะไปเล่นน้ำคลองกันด้วยนะคะ น้ำคลองอยู่ข้างหลังหวานเองนะทุกคน มันก็ไม่ได้ลึกมากเลยแต่ว่าก็พาน้องมาเล่นด้วย
ใครคุณหัว
ซึ่งน้องคนนี้นะคะ <laughs> ชื่อว่ายูโรนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาโชว์ลีลาการเก็บมังคุดของหลานเจ้าของมังคุดนะคะ แต่ว่าเก็บไม่เป็นเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะเก็บมังคุดแล้ว อันนี้คือลูกที่หล่นนะ มันก็จะมีลูกที่หล่นบ้างเลยทุกคน นี่นะคะ มังคุด แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บมังคุดกันเลยนะทุกคน อ่ะนี่นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ คือมังคุดที่ยังไม่ค่อยสุกดี แต่ว่ามันก็เก็บได้แล้ว เพราะว่าเอาไปบ่มแล้วมันก็จะสุกนะคะ ทุกคน
โอเคค่ะ
นี่ค่ะวิธีการเก็บนะ
การที่มันหนาวไหม
ม้วนๆเลยเห็นไหม
โอ้ยนี่ ไปเก็บมังคุดไปหนู
นี่นะคะ มันยังไม่สุกดีแต่ว่าคือถามว่าแกะได้แล้วก็อร่อยไหมเนื้อมันก็จะไม่ได้หวานมาก แต่มันอร่อยใช่ค่ะ
แต่มันกินได้แล้วใช่ไหมคะ
ไอ้บ้านมัน
นี่เราก็เด็ดใบนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย
อืม
นี่ แล้วมันก็จะมีลูกที่หล่นอีกหลายต้นนะคะ ที่มันหล่นลงมาบนพื้นอ่ะนี่ มาค่ะมาตรงนี้เลย นี่อย่างเช่นลูกนี้นะคะ ถามว่าหล่นนานแล้วยังนะคะ แปลว่านี่เพิ่งหล่นนะคะ เพราะว่า ก้านของเขานะคะ ยังไม่ได้เหี่ยวนะ แต่ว่ามันก็หล่นประมาณนานแล้วแหละ แต่มันไม่ได้นานมากใช่ไหม
อือฮะ
อย่างที่ในลูกนี้นะคะ
น้ำกันไหมอ่ะพี่การ
ลูกนี้ดำคือสุกแล้วแล้ว
ไปครับ
นี่พี่การไปเล่นกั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 นนะ
ก็เนื้อของมันนะคะ จะหวาน อ่ะมีเด็กร้องนะคะทุกคน
นะ
น้องเขาจะเล่นน้ำนะยูโรจะเล่นน้ำนะคะ
น้ำคลอง
นี่อ่ะ อ่ะ เราเจอมังคุดอีกลูกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เมื่อกี้มันหล่นลงมานะ แปลว่ามันเพิ่งหล่นเนาะ นี่นะคะ เป็นน้ำคลองของบ้านหวานเองนะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นน้ำคลองที่แบบว่า เกือบจะอ่าล้อมรอบบ้านของน้าหวานนะคะ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งนะคะ ก็คือหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง
อือหือ
มันจะไม่ล้อมค่ะ มันจะล้อมมาตั้งแต่ อ่าหาเขื่อนนะคะเขื่อนมันก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านหวานเหมือนกัน และมันก็จะพาน้ำคลองมาค่ะ เวียนไปที่คอกหมูของตาของหวานนะคะ ตาไม่เทค่ะ ซึ่งอยู่กับ ซึ่งอยู่กับมังคุดนะคะอยู่กับติดกับสวนมังคุดนั่นเอง และเดี๋ยวหวานจะพาทุกคนมาเล่นน้ำคลอง แต่ว่าเราจะไปเก็บมังคุดกันก่อนค่ะอ่ะไป ตอนนี้นะคะหวานก็เจอลูกมังคุดอยู่ตรงหน้าประมาณสามลูกค่ะ ทุกคน น้องก็ยังกวนอยู่เหมือนเดิมเนาะต้อง เสียบไปนะคะ ไม้นะคะ เราต้องมีก้านสองอันเพื่อที่จะเสียบมันได้ แล้วก็หมุนแบบนี้ค่ะ ทุกคน อ่า นี่นะคะน้องก็จะอยู่แบบนี้เลยนะ อ่ะโฟกัสเลยค่ะก็
ได้แล้วค่ะ
โอเค
พี่การ
นี่นะในตะกร้าก็มีหลายอย่างมาก
พี่การมาเร็ว
ไปนี่นะคะทุกคนก็คือ มังคุดที่เพิ่งเก็บได้แต่ว่าบางอันก็เป็นเหล่นเนาะ อ่ะตอนนี้นะคะหวานกำลังอยู่หน้าของมังคุดนะคะซึ่งลูกนี้เป็นลูกเล็กมากเลยและเมื่อวานหวานก็เก็บเพื่อนของน้องไปแล้วซึ่งเมื่อวานน้องยังไม่ค่อยสุกดีวันนี้สุกดีแล้วค่ะเราก็จะมาเก็บน้องกันเลยเนาะ นี่น้องนะคะ ลูกเล็กมากเลยเห็นไหมยังไม่ได้ม้วนเลยมันก็นั่นแล้วเพราะว่า โดนเก็บไปเมื่อวานเกือบหล่นแต่ว่าวันนี้ได้หล่นลงมาแล้วนะคะยางของมังคุดนะคะจะเป็นยางสีเหลืองนะคะแล้วก็มันเหนียวเหนียวเพราะว่าต้นของยางมังคุดนะคะทุกคนจะไม่เคยเห็นหรอกว่ายางถ้าเราตัดต้นมันยางจะเป็นสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนไปแล้วเราจะไปเก็บมังคุดกันต่อเนาะพี่การไป ตามมาเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะหวานก็ได้เก็บมังคุดลูกที่ยังไม่สุกดีให้ทุกคนได้ดูนะคะ ลูกที่ยังไม่ได้สุกดีนะคะจะเป็นสีจืดๆแบบนี้ซึ่งยังไม่ได้เป็นสีดำเหมือนลูกที่สุกดี ลูกที่สุกดีจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่นะคะความแตกต่างของน้องนะคะจะมี มีเยอะเนาะแต่ว่าไม่ มันจะแบบกินได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนลูกสีดำลูกนี้นะคะลูกนี้จะจืดกว่าซึ่งลูกนี้จะอร่อยกว่าหวานด้วย และเดี๋ยวหวานจะมาตัดคลิปตอนหวานกินให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้เราจะไปที่ห้วยกันนะคะทุกคนไป
ทำอะไรครับ
ว่ายน้
ตอนนี้นะคะหวานก็เก็บมังคุดมาได้หน่อยเดียวเพราะว่าหวานมาเล่นน้ำคลองก่อนเพราะไม่มีใครดูยูโรเลยนะคะสงสารเนาะก็ได้ประมาณสิบกว่าลูกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวหวานจะแนะนำให้ทุกคนดูนะคะที่มัน
ดูสิ
อ่ะ สามอันนี้นะคะจะเป็นอันไม่เหมือนกันนะอันนี้ยังไม่สุกดีอันนี้สุกกำลังจะสุกดำเหมือนอันนี้อันนี้สุกดีแล้วนะคะเราจะมาชิมรสชาติแต่ละอันกันเลยนะคะ
ไปค่ะ
วิธีการแกะนะคะ
ำรสชาติ
นี่วิธีการแกะนะสำหรับพี่การนะคะพี่การก็แกะอย่างนี้ค่ะทุกคนเขาแกะใบออกให้หมดนั้นแล้วทุกคนทุกคนลองคิดดูแกะใบให้หมดแล้วทำไมไม่บีบเลยล่ะ
<laughs>
อย่างนี้หวานก็ไม่รู้นะทุกคนนี่ แล้วก็บีบเลยนะคะไอ้ลูกที่ยังไม่สุกดีอ่ะทุกคนมันจะแข็งมาก
จิกที่หัวมันอ่ะเออ
แกะยากเนาะ ไอ้ลูกที่ยังไม่สุกเดียแต่ว่าสีมันจะสวยกว่าลูกที่สุกแล้วเพราะว่า
อือหือ
ลูกที่ไอ้ข้างในอ่ะสีมันจะสวยกว่าเพราะสีมันอ่อนชมพูสวย
หนูอย่าไป
อย่าไปเนาะ
ตรงนั้นมี
นี่ นี่คือมังคุดที่ยังไม่สุกดีค่ะแล้วเราจะมาชิมรสชาติกันเลยเนาะ
ชิมค่ะชิมค่ะ
นี่ไม่ได้
เป็นไงคะ
พี่การโอ้
รสชาติเป็นไงคะ
ทุกคนยังจะ
<laughs>
มันไม่ได้อะไรนะมันเปรี้ยวมากกว่าเพื่อนเลย มันจะแบบ
เออ
ไม่ใช่มันจะแบบพอกินไปแล้วมันจะแบบ เปรี้ยวขึ้นคอเลยทุกคนมันจะเปรี้ยวมาก แต่ว่ายังมีความหวานอยู่ในตัวนิดนึงนะคะ
อือหือ
อ่ะ อันนี้นะคะคืออันที่ ยัง
หนูมานี่
ยังไม่สุกแบบพอยังไม่สุกแบบเต็มที่แต่ว่ากำลังจะสุกแล้ว
ค่ะ อือหือ
สุกกว่าอันเมื่อกี้ที่มันเปรี้ยวมากเลยทุกคน
พี่กัน
เราจะมาแกะตามพี่การทุกอันเลยนะ <laughs> ว่าพี่การเขาแกะยัง
<laughs>
พี่กันลงมาหน่อย
ไงนะ อ่ะ คือเรามานั่งอยู่ที่ห้วยแล้วก็เล่นน้ำคลองไปด้วยนะทุกคน นี่ นี่
โอ
เห็นแล้วมันน่ากินมากเลยใช่ไหมตากล้องอุ้ยตากล้องมันเล่นน้ำ
้ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน
ไหนดูสิ
นี่โอ๊ย
ไหนขอดูสิ
มันน่าเกลียดเพราะฉันบีบนี่แหละค่ะ
ไม่เป็นไร
โอเคให้ตากล้องหยิบไปหนึ่งดิ อย่าบอกรสชาติด้วยนะ
<laughs> ได้
เอาตากล้องเป็นยังไง อร่อยไหม
หวานเปรี้ยว
อ่ะรสชาติของนี้นะคะจะไม่มีความแบบเปรี้ยวมากเกินไปเหมือนอันเมื่อก่อนนะคะ
ๆอือหือ
อันนี้จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะอร่อยดีหวานชอบอันนี้นะ
ค่ะ
แบบ
แต่ว่า อันข้างหน้าไม่รู้จะ
วันจูจี
เปรี้ยวหรือหวานแค่ไหนอันนี้
หนูกินดิอร่อยไหมครับ
อ่ะมา
อร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อยไหม
อะไรมาอะไร
อร่อยมากๆอืม
ลูกสุดท้ายนะคะลูกไม่ใช่ลูกสุดท้ายคือลูกสุดท้ายที่มันเป็นสีดำอันนี้คือลูกที่สามที่มันสุกแบบสุกเต็มที่แล้วอ่ะปลิดหัวออกเหมือนพี่การเลยทุกคน
ค่ะ
อ่ะเสียงรถ อ่ะเราก็จะบีบแบบนี้นะทุกคนบีบให้มันแตกออกมา
พี่การจิ้งในน้ำเลยนะ
จึ๊บแบบนี้ ปอกออกมานะคะจะเป็นสีสว
โอ้สวยมากค่ะสวยมาก
ย
พี่การน้องเอาอะไรกับพี่กัน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่หวานด้วย
ชาเอาเล็กจ้า เดี๋ยวฉันขอถ่ายแป๊บหนึ่ง
พี่วานกินอะไรเนี่ย
อ่า
คนนี้พี่การพี่พี่พี่วานน้องกินอะไร
นะคะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่หวานให้
อ่าเดี๋ยวให้ยูโรชิมว่ามันอร่อยหรือเปล่า อร่อยยังไงคะยูโร
อร่อยไหม
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอมันไม่ได้เปรี้ยวนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
เลื่อนไปอีกแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
ขออภัยนะคะ
พี่พี่วานน้องกิน
รีวิวรสชาติค่ะ
อันนี้จะบอกว่าอร่อยมากไม่มีความเปรี้ยวอยู่ในตัวคือ
อุ้ยตะกร้าลอยไปแล้วค่ะ
หวานหวานแบบหวานมากเลยทุกคน และแบบมันจะมีลูกสีดำอยู่อีกสองลูกนะทุกคน
ค่ะ
<laughs> และ
ค่ะ
หวานอยากให้ทุกคนดูห้วย
พี่การทำอะไรพี่การ
<laughs> อยากให้ดู คลองบ้านหวานมากเลยค่ะทุกคนอ่ะ
พี่การทำเสียพี่การเนี่ย
อันนี้คือมันกำลังจะลงไปที่คอกหมูตา
ทำเสีย
ตาไม่แท้นะคะทุกคนอ่ะไปไปดูทางนู้น อ่านะนะ
ตาไม่แท้เหรอ
ใช่ตาไม่แท้ เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> ธรรมชาติมาก
ใช่แล้วมันมีอ่าเขาเรียกอะไรนะพี่กาด ไม้ไผ่อะมาขวางไม่ให้เดินไปและตรงนี้อ่ะหวานจะชอบมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบ
<laughs>
ยังไงอะมีก้อนหินใช่ไหม
อือหือ
อืมประมาณนั้น
มานี่มานี่มานี่
ซึ่ง หวานคิดว่านะคะคลิปหน้านะคะหวานก็อาจจะแบบพาทุกคนไป
พี่กัน
ไม่แน่ก็พาไปขี่ไปออกกำลังกายตอน
พี่กัน
ตอนประมาณอะไร ตอนเย็นใช่ไหมไปออกกำลังกายคือขี่สเก็ตบอร์ดตามถนนหรือว่ามาเก็บสวรสหรือมาเก็บมังคุดอีกก็ได้แต่ว่าเราก็จะไม่ทำเก็บมังคุดซ้ำๆหลายรอบเพราะทำให้ทุกคนนะคะไม่อยากดูคลิปของหวาน
ว้าว นั้น
และหวานก็อยากฝากช่องของหวานด้วยนะคะเพราะว่านี่เป็นคลิปที่ คลิปที่สองที่หวานจะ ลงเพราะว่าคลิปแรกแนะนำตัวใช่ไหม คลิปนี้ก็จะแบบว่าลงให้ทุกคนดูความสนุกซึ่งขอไปในความที่บางคนอาจจะดูแล้วแบบว่าน่าเบื่อไม่ชอบคืออันนี้คือมือใหม่ในการหัดเล่น YouTube หรือว่าลงคลิปใหม่ๆนะคะก็เป็นมือใหม่จริงๆเลยเพราะว่าศึกษามาแค่นิดเดียวแล้วก็เอามาลงเลยเพราะว่าวันนี้ตรงกับวันที่หวานอะลงมาขอยมังคุดแล้วก็ลงมา อ่าเล่นน้ำคลองด้วยซึ่งน้ำคลองกับมังคุดอะมันติดมันติดกันซึ่งมันเป็นวิวที่ดีเลยแล้วก็มีหลายคนนะคะคิดว่าหลายคนอาจจะชอบว่าเพราะว่ามันเป็นวิวดีใช่ไหมพี่การ แล้วก็คลิปหน้าหวานก็จะพาไปทำอะไรอีกนะคะก็ อยาก
ฝากติดตาม
อยาก อยากให้ติดตามมาตลอดแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยว่าจะพาไปทำอะไรเราก็จะพาไปนะคะแต่ว่าถ้าบ้านเราอะแบบอยากพาแบบว่าสมมุติว่าพาแบบว่าเฮ้ยพาไปขี่เครื่องสนุกพาไปขี่เครื่องเล่นหน่อยขอไปนะคะที่พาไปไม่ได้เพราะว่ามันติดโควิดใช่ไหมพี่การยุคโควิดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
พี่กันนั่ง
มันไปไม่ได้
ตรงนี้
แล้วก็เราจะพามาดูไอตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้นะคะมันก็จะมากับเราทุกคลิป <laughs> มันอาบน้ำให้พี่การ มันอาบน้ำให้พี่การละโอเคพี่การอาบน้ำเนาะ
พี่กัน พี่กัน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
คนนี้
อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์กด subscribe ติ๊ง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 ให้หวานด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วกับน้ำแล้วก็มังคุดค่ะบ๊ายบาย